ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข เบาบางทุกการสัมผัส เบาบางทุกการแนบชิด
นี้เราทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาอัดสปอตโฆษณากันนะครับผม
มาดู
เราดูครับห่างหายไปนาน ในห้องอัดของม.กรุงเทพนะครับผม ว้าว ดูเป็น professional ขึ้นเยอะเลย
เท่ปะเท่ปะ
สายแล้วลืมหวีผม
spoil spoil อ๋อ
ครับกำลังจะ
โอเคโอเค
ช่วยเพื่อนอัดสปอตโฆษณาครับผม
คุณเป็นไหมแบบนี้
สายแล้วลืมหวีผม ลืมกุญแจ หาของไม่เจอ
เลิกลืม ตอนเช้าดื่มเปปทีน 4,000 ผสมกิงโกะบำรุงสมอง ล็อกความจำ หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ทุกคน อันนี้ก็จะถึงคิวของผมคนเดียวแล้ว เป็นการอัดสปอตโฆษณานะครับผม เมื่อกี้ก็ช่วยให้เพื่อนอัดไปแล้วคนหนึ่ง ตื่นเต้นว่ะ เยี่ยมพอของตัวเองแล้วมันตึงอ่ะ <coughs> ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข ได้ยินปะ ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข เบาบางทุกการสัมผัส เบาบางทุกการแนบชิด ดูเล็กแอรี่ บางกว่าทุกรุ่นของดูเล็ก
รอบสุดท้าย
ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข เบาบางทุกการสัมผัส เบาบางทุกการแนบชิด ดูเล็กแอรี่ บางกว่าทุกรุ่นของดูเล็ก
เย็ดโด
ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข เบาบางทุกการสัมผัส เบาบางทุกการแนบชิด ดูเล็กแอรี่ บางกว่าทุกรุ่นของดูเล็ก ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข เบาบางทุกการสัมผัส เบาบางทุกการแนบชิด ดูเล็กแอรี่ บางกว่าทุกรุ่นของดูเล็ก ได้นะ เสียงโคตรขี้อ้อน
โปรดิวเซอร์มือฉมัง
พนักงาน
อุ๊ย
อะไรยัง
อ่ะเดี๋ยว
มาครับวันนี้อยู่กับผมโปรดิวเซอร์ไอซ์นะครับ แล้วก็โปรดิวเซอร์แอล มานี่ดิมานี่ดิน้อง วันนี้เราจะมาปั้นนักร้องทั้งหมด2คนนะครับ เป็น
ปั้นยังไงปั้นยังไง
เตะแล้วก็เตะ ใช่เลย มาครับ เฮ้ยแล้วถ้าสมมุติเราจะจิ้มเป็นนี่ไงมาเริ่มคล่องแล้ว เราเตรียมตัวกดอันนี้เลย
กว่าจะคล่องนะ
กดได้กดได้เลยกดได้เลย
กดได้เลยนี่เออ
แล้วก็นู่นกดข้างบนด้วยสีแดง
อันไหนเนี่ย เอ้ยรอมัน
ไม่ ค่อยค่อยกด
อ๋อค่อยกด
ตอนไม่อันนี้กดได้เลย แล้วค่อยกดสีเขียวอ่ะตอนที่จะ
โอเคครับ
นอนไม่หลับเหรอ ลองนี่สิ จีไนท์สารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติ มีเห็ดหลินจือและดอกคาโมไมล์กินง่ายเพียงฉีกซองมี2เม็ด เพราะการนอนเป็นเรื่องสำคัญ จีไนท์ทำให้ทุกคืน
โปรดิวเซอร์ทั้งสองครับ
เด็กปั้นตึงยังอะ
ถึง
เป็นไง
นี่เด็กปั้นอยู่ทุกคนเนี่ยมึงรวมถึงมึงด้วยเนี่ย
เฮ้ย
นี่
โอ้ยยังไงก็ได้ที่ไม่ได้โอ้ยโดนรถชน
อีดีอีดีอีดีลองโอยดิ
เออขอถามความรู้สึกทำงานกับคนประเภทนี้หน่อยเอ้ย
โอ้
โปรดิวเซอร์มือทอง
ฉมังมือฉมัง
ใช่
ถือว่า
เหนื่อย
จริงๆสำหรับผมถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับน้องแอลลี่เนี่ย
น้องไอ้เหี้ย เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยมันไม่มี
เอลก็เป็นเกียรติ แต่เป็นเกียรติเราลิง
เป็นเกลียด
อ๋อ
เป็นเกลียดมากเลยค่ะที่ได้
นอนไม่หลับ
ร่วมงานกับ
ลองนี่สิ จีไนท์สารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติมีเห็ดหลินจือและดอกคาโมไมล์กินง่ายเพียงฉีกซองมี2เม็ดเพราะการนอนเป็นเรื่องสำคัญ
โปรดิวเซอร์
จีไนท์ทำให้ทุกคืนเป็นคืนที่ good night
สวัสดีค่ะทุกคนเราจะพาไปดู ห้องอัดเสียงวิทยุ กำลังตึงเครียด
นอนไม่หลับเหรอ ลองนี่สิ จีไนท์สารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติ มีเห็ดหลินจือและดอกคาโมไมล์กินง่ายเพียงฉีกซอง มี 2 เม็ด เพราะการนอนเป็นเรื่องสำคัญ จีไนท์ทำให้ทุกคืนเป็นคืนที่ good night
อันนี้พอดีเขามือใหม่ เราก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆ train
เดี๋ยวสักวันเขาก็จะ
เดี๋ยวสักวันเขาก็เก่งครับ เสียงล้อเรือแต่เสียงล้อเรือเขาค่อนข้างดีครับ เก่งกว่าโปรดิวเซอร์อีก
โปรดิวเซอร์แพมยี่บ่าย โปรดิวเซอร์ไอ้อะแพมอะไรก็ไม่รู้
แล้วตอนมึงอัดนะ กดมั่วไปกี่รอบก็ไม่รู้
โปรดิวเซอร์แม่งมาอ่านให้กูคนแรก คนแรก
แล้วตั้งแต่กูเรียนมาก็เรียนแต่กูไม่เคยยุ่งอะไรกับตรงนี้เลย เดี๋ยวกูให้มันคนแรกเนี่ย
แล้วบทหนูทดลอง
เป็นเกลียดมาก เป็นเกลียดมาก
เกลียดเช่นกันครับผม
อืม
เจ้าจีไนท์
น้ำเพชรแบ่งจังหวะหายใจไม่ถูกเหรอ
เอ้ย
กูถามไปกันเลย กูถามไปกันกูช่วยอะไรไม่ได้
คำแนะนำด้วย
นอนไม่หลับเหรอ ลองนี่สิ จีไนท์สารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติ มีเห็ดหลินจือและดอกคาโมไมล์กินง่ายเพียงฉีกซอง มี 2 เม็ด เพราะการนอนเป็นเรื่องสำคัญ จีไนท์ทำให้ทุกคืนเป็นคืนที่ good night
ก็ได้นี่
ใช่ ก็เมื่อกี้ลองแบ่งครั้งแรกปกติไม่ได้ลอง
เออลองแบ่งอ่ะดีแบบเมื่อกี้แหละ
อยู่ในช่วงล้วงลับจับโป๊ะ วันนี้เราจะมาจับโป๊ะโปรดิวเซอร์ มือทอง อ้างตัว
มีอะไรให้จับโปครับ
เป็นโปรดิวเซอร์
ตั้งตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์
โอ้ย
แต่ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไร
ไม่รู้ที่อะไรสักอย่าง
ตอนนี้เราอยู่ในกอง Dream Project Label
เอ้ยคลิปนี้จะไปลง ในช่องเหรอ
ใช่
โอ
เป็นไงเป็นไง
้ กูต้อง anniversary ครบกี่ปีอะที่มึงจะลงรูป
โอ้ย เดือนเดียวเองเดือนเดียวเอง โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่จะเป็นคลิป comeback ของ Dream Project Label หลังจากหายไปนาน ไปถามมาว่าทำไมเขาถึงหายไปไม่ทำแล้วเหรอ YouTube เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบมาให้ ไม่ทำ YouTube แล้วเหรอคะ
พอดีช่วงนี้เรียนหนักครับผมแล้วก็ต้องแบบ
เกิดเหตุนิดหน่อย เกิดเหตุนิดหน่อย
โฟกัสกับเรื่องเรียนก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็จะพยายามทำควบคู่ไปด้วยนั่นแหละ
นี่ขออัดสปอร์ต
จริง ใจคิดว่ามีปัญหาไอ้พวกข้างในยังไม่รู้นะว่าไฟล์ตัวเองเสียนะ หยอกหยอก
คอยมีกำลังใจขึ้นหน่อย โปรดิวพูดงี้
อะไรนะ
หัวไม่ลั่นเลยเพราะเมื่อคืนนอน ตึงปะครับ
เรียบร้อยแล้วครับงานวันนี้เสร็จเรียบร้อยรุ่ร่วงไปด้วยดีผมทำให้ทุกคนแบบเรียบร้อยได้ มีงานส่งอาจารย์รวมถึงตัวผมเองด้วย ให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุข เบาบางทุกการสัมผัส เบาบางทุกการแนบชิด ดูเล็กแอรี่ บางกว่าทุกรุ่นของดูเล็ก